กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในเมืองใหญ่ที่มีบ้านหลังโตตั้งอยู่กลางสวนผลไม้แสนงดงาม มีเด็กหนุ่มชื่อเจ้าฟ้า เขาเป็นลูกชายของเศรษฐีผู้มั่งคั่ง บ้านของเจ้าฟ้ามีสวนผลไม้กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยต้นมะม่วง ต้นส้ม ต้นทุเรียน และดอกไม้หลากสีสัน ทุกเช้า เจ้าฟ้าจะตื่นมาในห้องนอนใหญ่ที่มีหน้าต่างสูง เปิดออกเห็นสวนเขียวขจี เต็มไปด้วยดอกไม้ แต่เจ้าฟ้าเป็นเด็กเจ้าสำราญมาก ตั้งแต่ตื่นเช้า เขาก็ไม่อยากทำอะไรเอง ทุกอย่างในบ้านมีแม่บ้านและพ่อบ้านคอยจัดการให้ ทั้งอาหารเช้า เสื้อผ้าที่ใส่ ไปจนถึงรองเท้าสีสวย ที่เขาเลือกเองก็ไม่ต้องขัดหรือดูแล วันหนึ่ง เจ้าฟ้านั่งอยู่ริมหน้าต่าง เหลือบมองไปยังสวนกว้างๆ เห็น ช่างสวนชื่อบุญกำลังทำงานอยู่ บุญยกกรรไกรตัดกิ่งไม้สูงๆ ด้วยแรงแขนของเขา ใบไม้และกิ่งไม้ร่วงลงพื้นเต็มไปหมด เจ้าฟ้าชะงักแล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ทำไมคนเราต้องเหน็ดเหนื่อยขนาดนี้นะ ฉันไม่เคยต้องทำอะไรแบบนี้เลย เจ้าฟ้าลงจากเตียง เดินไปที่ระเบียงบ้าน เขาเห็นบุญเหงื่อหยดเต็มหน้าผาก แต่ยังยิ้มขณะตัดกิ่งไม้ เจ้าฟ้าแอบสงสัย บุญดูสนุกกับการทำงานได้ยังไงนะ ทำไมเขาไม่บ่นบ้าง พอบุญสังเกตเห็นเจ้าฟ้า เขาก็ยิ้มให้แล้วพูดด้วยเสียงอ่อนโยน ทุกสิ่งที่โตงามต้องผ่านความพยายามทั้งนั้นเจ้าฟ้า ถ้าเจ้าลองทำเอง เจ้าจะเข้าใจความสุขของผลไม้และดอกไม้มากขึ้นนะ เจ้าฟ้าฟังแล้ว แต่ในใจยังลังเล เขาไม่แน่ใจว่าจะกล้าใช้แรงกายจริง ๆ หรือไม่ แต่ความอยากรู้อยากเห็นเริ่มค่อยๆก่อตัวขึ้น เจ้าฟ้านั่งลงที่ม้านั่งริมสวน มองผลไม้สุกงอมที่กระจายอยู่บนต้น เขาเห็นสีเหลืองทองของมะม่วง มองส้มสดที่แข่งกันเปล่งประกายภายใต้แดด ถ้าฉันสามารถทำได้เหมือนบุญ คงสนุกเหมือนเขาใช่ไหม เจ้าฟ้าพูดกับตัวเองเบาๆ ในขณะนั้นบุญเดินมาหาเจ้าฟ้า ยิ้มพร้อมยกมือขึ้น เจ้าฟ้า ถ้าอยากเรียนรู้ ฉันจะสอนทีละขั้นตอนนะ ไม่ต้องกลัวหรอก การเรียนรู้ไม่เจ็บปวดเท่าที่คิด เจ้าฟ้ายิ้มและรู้สึกตื่นเต้นขึ้นเล็กน้อย เขายังไม่เคยรู้สึกว่าการทำสวนอาจสนุกได้ขนาดนี้ งั้น ฉันอยากลองดู เจ้าฟ้าพูดเสียงดังขึ้น แต่ก็แอบเกรงใจว่า ถ้าลองแล้วทำพลาด จะดูโง่ต่อหน้าช่างสวน บุญหัวเราะเบาๆ แล้วพูดว่า ไม่เป็นไรหรอกเจ้าฟ้า ล้มบ้าง ทำพลาดบ้าง เป็นเรื่องธรรมชาติ ถ้าเจ้าทำด้วยหัวใจ สนุกและภูมิใจก็จะตามมาเอง เจ้าฟ้าหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น และตั้งใจแน่วแน่ว่า วันพรุ่งนี้เขาจะลองปีนต้นมะม่วง และเก็บผลไม้ด้วยตัวเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเด็กเจ้าสำราญคนนี้ วันต่อมา เช้าตรู่ แดดยังอ่อนๆ เจ้าฟ้าเดินลงมาจากบ้านด้วยความตื่นเต้นในใจ วันนี้เขาตัดสินใจว่าจะลองทำบางสิ่งด้วยตัวเอง ไม่ใช่แค่ยืนมองเหมือนเมื่อวาน เจ้าฟ้าเดินผ่านสวนกว้าง เห็นช่างสวนบุญกำลังเก็บผลไม้จากต้นมะม่วงต้นใหญ่ ใบไม้เขียวขจี ปลิวไสวตามลม บุญค่อยๆ คัดมะม่วงสุกงอมลงใส่ตะกร้าอย่างระมัดระวัง เจ้าฟ้าหยุดยืนมองอยู่ชั่วครู่ ก่อนพูดอย่างล้อเล่น แต่ซ่อนความจริงใจ บุญ ถ้าเจ้าสอนฉันเก็บมะม่วงให้สวยและอร่อยได้ ฉันจะให้รางวัลเจ้าใหญ่เลยนะ บุญยิ้มอ่อนโยน มองเด็กหนุ่มด้วยสายตาอ่อนหวาน ถ้าเจ้าฟ้ากล้าลองก็ไม่ยากเกินไปหรอก แต่เจ้าต้องใช้ใจ ไม่ใช่แค่ใช้มือ หรือแรงเท่านั้นนะ เจ้าฟ้าฟังแล้วหัวใจเต้นแรง ความท้าทายครั้งนี้ทำให้เขาตื่นเต้นกว่าทุกครั้งที่เคยรู้สึก เขาพยักหน้าอย่างมั่นใจ งั้นฉันลองดูจริงๆ บุญยื่นตะกร้ามะม่วงให้เจ้าฟ้า แล้วบอกทีละขั้นตอน ก่อนอื่น เจ้าต้องเลือกผลไม้ที่สุกพอดี ไม่แข็งหรือเปรี้ยวเกินไป จับเบาๆ ไม่บีบแรง และค่อยๆ ตัดกิ่งที่อยู่ใกล้มือที่สุด เริ่มจากกิ่งต่ำๆก่อน แล้วค่อยปีนขึ้นไปสูง เจ้าฟ้าปีนต้นไม้ครั้งแรก ใจเต้นแรง มือเกร็งเล็กน้อย เขาพยายามควบคุมตัวเองไม่ให้เสียหลัก โอ้โห สูงกว่าที่คิดไว้เยอะเลย เขาพูดกับตัวเอง เมื่อเจ้าฟ้าพยายามเก็บผลไม้ ผลไม้บางลูกร่วงลงพื้น บางลูกค่อยๆลื่นจากมือของเขา เขาล้มตัวลงบนกิ่งไม้นุ่มๆ บุญรีบเข้ามาช่วย ไม่เป็นไร เจ้าฟ้าครั้งแรกก็ต้องทำพลาดบ้าง ธรรมชาติและผลไม้ไม่เคยรีบเร่ง เราเรียนรู้จากความผิดพลาด เจ้าฟ้าเริ่มผ่อนคลาย ยิ้มกับตัวเอง แล้วเริ่มเข้าใจว่าการทำงานหนักไม่ได้น่ากลัวเท่าที่คิด เขาค่อยๆเก็บมะม่วงได้ลูกแล้วลูกเล่า มือเริ่มชำนาญขึ้น ใบหน้าของเขาเปื้อนเหงื่อบ้าง แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยความภูมิใจ ในระหว่างนั้น ปุณก็พูดให้กำลังใจ เจ้าฟ้า เห็นไหม ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ ทุกอย่างก็เป็นไปได้ แม้จะเหนื่อย แต่ความสุขจากสิ่งที่ทำเอง มันมากกว่าการนั่งดูเฉยๆ เจ้าฟ้าหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า ฉันไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้ ฉันรู้สึกภูมิใจกับผลไม้ทุกลูกที่ฉันเก็บเอง ก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นสูงเต็มฟ้า เจ้าฟ้าเก็บมะม่วงจนเต็มตะกร้า เขานำมาวางเรียงบนพื้นสวน มองดูสีเหลืองทองสุกงอมกระจ่างตา และรู้สึกได้ว่า ผลไม้แต่ละลูกมีค่ามากกว่าที่เคยคิด บุญยิ้มให้และพูดว่า เจ้าฟ้า วันนี้เจ้าทำได้แล้ว คราวหน้าเจ้าจะปีนสูงขึ้น และเรียนรู้วิธีดูแลต้นไม้ให้ผลไม้สุกงามไม่เสียหายได้มากขึ้น เจ้าฟ้ารู้สึกตื่นเต้นกับวันต่อไป เขารู้แล้วว่า สวนไม่ใช่แค่ที่สำหรับเดินเล่น แต่เป็นที่สำหรับเรียนรู้ ความอดทน และความพยายาม วันนั้น เจ้าฟ้ากลับบ้านด้วยหัวใจเบิกบาน เต็มไปด้วยความภูมิใจ เขาไม่ใช่เด็กเจ้าสำราญอีกต่อไป แต่เริ่มเข้าใจว่าการทำงานเองทำให้ทุกสิ่งมีค่ามากขึ้น
หลังจากเหตุการณ์ในวันก่อนหน้า เจ้าฟ้าเริ่มตื่นเต้นกับการทำงานในสวนมากขึ้น ทุกเช้าเขาจะรีบลงมาจากบ้านหลังใหญ่ เดินเท้าเปล่าผ่านหญ้าอ่อนๆที่ยังมีน้ำค้างเกาะใบเขียวสด เขาเริ่มเรียนรู้การสังเกตธรรมชาติรอบตัว ตั้งแต่เสียงนกร้องจนถึงกลิ่นดินเปียก วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าฟ้ากำลังเก็บมะม่วงสุกงอมอยู่ใกล้ต้นส้ม บุญเดินเข้ามาพร้อมยิ้มอบอุ่น เจ้าฟ้า วันนี้เราจะลองเรียนรู้วิธีดูแลสวนทั้งวันนะ จะได้เห็นว่าการทำสวนไม่ใช่แค่เก็บผลไม้ แต่คือการอยู่ร่วมกับธรรมชาติ เจ้าฟ้าตาโตด้วยความตื่นเต้น จริงเหรอบุญ ฉันอยากเรียนรู้ทุกอย่างเลย บุญเริ่มสอนตั้งแต่ขั้นตอนง่ายๆก่อน เขาพาเจ้าฟ้าไปดูต้นไม้แต่ละต้น สอนให้รู้จักชื่อและคุณสมบัติ นี่คือต้นมะม่วงที่ให้ผลสุกงอมที่สุด ต้องรดน้ำเช้าและเย็น ไม่งั้นผลไม้จะเหี่ยวเร็ว ส่วนต้นส้มนี่ต้องตัดกิ่งเก่าออก เพื่อให้แสงแดดส่องถึงใบและผลไม้ เจ้าฟ้าฟังอย่างตั้งใจ มือค่อยๆจับใบไม้และกิ่งไม้ เขาเริ่มเข้าใจว่าการทำงานแต่ละขั้นตอนต้องใช้ความเอาใจใส่และอดทน เมื่อถึงช่วงกลางวัน เจ้าฟ้าพบกับปัญหาเล็กๆ เขาพยายามตัดกิ่งที่สูงเกินไป ทำให้เขาสูงไม่ถึงและแทบเสียหลัก บุญรีบเข้ามาช่วย ไม่เป็นไรเจ้าฟ้า ครั้งแรกทุกคนก็เจอแบบนี้ เรียนรู้จากความผิดพลาดคือสิ่งสำคัญ เจ้าฟ้าเริ่มหัวเราะกับตัวเอง <laughs> ฉันเกือบตกต้นไม้แล้วสินะ <laughs> แต่ฉันสนุกมาก บุญยิ้มและพูดต่อ เจ้าฟ้า การทำสวนไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เมื่อเจ้าทำเอง เจ้าจะเห็นคุณค่าของทุกอย่าง ความเหน็ดเหนื่อยจะกลายเป็นความสุขเมื่อเราเห็นผลลัพธ์ บ่ายวันนั้น ฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ฝนเม็ดเล็กๆ เริ่มตก เจ้าฟ้าต้องช่วยบุญย้ายตะกร้ามะม่วง และรดน้ำต้นไม้ให้ทันก่อนฝนตกหนัก <sighs> เหนื่อยเหมือนกันนะ แต่ฉันรู้สึกสนุกจริงๆ เจ้าฟ้าพูดพร้อมยิ้มและเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก หลังฝนหยุดตก เจ้าฟ้าและบุญนั่งพักใต้ต้นไม้ใหญ่ มองสวนที่เปียกชุ่ม ฝนทำให้สีเขียวของใบไม้สดขึ้น และผลไม้บนต้นดูสดใสเป็นพิเศษ เจ้าฟ้า วันนี้เจ้าทำได้ดีมาก เจ้าฟ้าหัวเราะเบาๆแล้วตอบ <laughs> ฉันไม่เคยคิดว่าการทำงานเหนื่อยๆ จะทำให้ฉันมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลยบุญ ฉันรู้สึกเหมือนสวนนี้เป็นเพื่อนของฉันแล้ว บุญพยักหน้าอย่างเข้าใจ ใช่แล้วเจ้าฟ้า มิตรภาพและความผูกพันเกิดขึ้นได้แม้กับต้นไม้และสวน เจ้าฟ้าเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติด้วยหัวใจไม่ใช่แค่ร่างกาย ตั้งแต่วันนั้น เจ้าฟ้ากับช่างสวนบุญสนิทสนมกันมากขึ้น พวกเขาเริ่มทำงานร่วมกันทุกวัน เจ้าฟ้าไม่ใช่แค่เด็กเจ้าสำราญอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้ช่วยของช่างสวนที่มีหัวใจใส่ใจและพร้อมเรียนรู้ ทุกวันในสวนเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงนกร้อง และเสียงใบไม้กระทบกัน เจ้าฟ้าได้เรียนรู้ว่าความเหน็ดเหนื่อยมีค่ามากแค่ไหน และเมื่อเราแบ่งปันความสุขกับเพื่อนและธรรมชาติ ความสนุกก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่า
วันหนึ่ง หลังจากเจ้าฟ้าและบุญทำงานในสวนมาหลายวัน สายลมเริ่มพัดแรง ฟ้าเริ่มมืดครึ้มเหมือนมีฝนใหญ่จะตก ชาวสวนทุกคนเริ่มเตรียมตัวเก็บผลไม้และป้องกันต้นไม้ เจ้าฟ้าเดินไปดูต้นมะม่วงต้นโปรดของเขา เห็นว่ากิ่งไม้บางกิ่ง เริ่มโค่นเพราะดินอ่อนจากฝนที่ผ่านมา เขารู้สึกใจหาย โอ้ ต้นไม้ของฉันจะเสียหายหมดไหมนะ เจ้าฟ้าพูดด้วยความกังวล บุญเดินมาหาและพูดเสียงอ่อนโยน ไม่ต้องตกใจเจ้าฟ้า เราสามารถซ่อมสวนได้ แต่คราวนี้เจ้าต้องช่วยจริงๆ เจ้าจะเห็นว่าการทำงานหนักไม่ใช่เรื่องน่ากลัว ถ้าเราทำด้วยหัวใจ เจ้าฟ้าเห็นว่าบุญเริ่มตัดกิ่งไม้ที่อ่อนแอ และปรับหน้าดินให้แน่น เพื่อไม่ให้ต้นไม้โค่น เจ้าฟ้าจึงตัดสินใจช่วย บุญสอนเจ้าฟ้าว่า การซ่อมสวนต้องเริ่มจาก ตัดกิ่งไม้ที่หักหรืออ่อนแอ ปรับหน้าดินให้แน่นเพื่อไม่ให้ต้นไม้โค่น ผูกกิ่งไม้ใหญ่ที่ยังแข็งแรง แต่เอนไปด้านข้างให้มั่นคง เจ้าฟ้าเริ่มลงมือทำเอง มือสั่นเล็กน้อยเพราะยังไม่ชำนาญ แต่เขาใช้ใจเต็มที่ จับเชือก ผูกกิ่งไม้ ดันดินรอบๆต้นไม้ และค่อยๆ ปรับทุกอย่างให้เข้าที่ ช่วงบ่ายฝนเริ่มตกหนัก เจ้าฟ้าและบุญเปียกชุ่มไปทั้งตัว แต่พวกเขายังคงช่วยกันทำสวนไม่ยอมหยุด เจ้าฟ้าพูดเบาๆ เหนื่อยจัง แต่ฉันสนุกมากนะบุญ ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้ทำอะไรแบบนี้จริงๆ บุญมองเด็กหนุ่มด้วยความภาคภูมิใจ เห็นไหมเจ้าฟ้า การทำงานด้วยหัวใจ มันให้ความสุขและภูมิใจมากกว่าที่เจ้าคิด และเมื่อเราทำงานร่วมกัน ทุกอย่างก็เป็นไปได้ เจ้าฟ้าเรียนรู้ว่าการซ่อมสวนไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิด เขาต้องอดทน ทำซ้ำหลายครั้ง และบางครั้งก็ต้องรอให้ดินแห้ง หรือผลไม้แห้งก่อนที่จะเก็บ วันนั้น เจ้าฟ้าได้เห็นว่า แม้สวนจะมีปัญหาใหญ่ แค่ความตั้งใจ ความอดทน และความร่วมมือ ก็สามารถฟื้นฟูสวนให้กลับมางดงามได้เหมือนเดิม ก่อนพระอาทิตย์ตก ฟ้าเริ่มใสอีกครั้ง เจ้าฟ้าและบุญยืนมองสวนที่เปียกชุ่ม แต่ต้นไม้กลับดูแข็งแรงและสวยงาม ฉันทำได้แล้วสินะ ฉันช่วยสวนฟื้นคืนกลับมา เจ้าฟ้าพูดด้วยรอยยิ้ม บุญพยักหน้า ใช่แล้วเจ้าฟ้า วันนี้เจ้าทำได้จริงๆ ความเหน็ดเหนื่อยของเจ้ามีค่ามาก ทุกหยาดเหงื่อคือความรักต่อสวนและชีวิต เจ้าฟ้ารู้สึกภูมิใจในตัวเองมากกว่าที่เคยเป็นมา และเขาเริ่มเข้าใจว่า การทำงานหนักไม่ได้แย่หรือเหนื่อยเกินไป แต่เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่าและสนุกสนาน ตั้งแต่วันนั้น เจ้าฟ้ากับบุญทำสวนร่วมกันทุกวันไม่เว้น แม้จะเหน็ดเหนื่อย แต่ความผูกพันและความสนุกก็เติบโตขึ้นในใจของเด็กหนุ่ม เจ้าฟ้าเริ่มเรียนรู้ว่า ชีวิตที่เต็มไปด้วยความพยายาม และมิตรภาพนั้นมีค่าเกินกว่าทองคำทุกชิ้น
หลังจากที่เจ้าฟ้าได้เรียนรู้การทำสวนด้วยตัวเองหลายสัปดาห์ เขาเริ่มเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่เด็กเจ้าสำราญอีกต่อไป แต่กลายเป็นเด็กหนุ่มที่เข้าใจความสำคัญของความพยายาม ความอดทน และความร่วมมือ ทุกเช้า เจ้าฟ้าจะตื่นแต่เช้ากว่าเดิม เดินลงมาสวนพร้อมกับถุงมือและกรรไกร เขาไม่รอให้ใครทำทุกอย่างให้เหมือนแต่ก่อน แต่ช่วยชาวสวนทำงานอย่างตั้งใจ ตั้งแต่รดน้ำต้นไม้ เก็บผลไม้ จนถึงตัดกิ่งและปรับดิน วันหนึ่ง เจ้าฟ้าตัดสินใจจะมอบของขวัญและรางวัลให้ช่างสวนบุญ เพื่อขอบคุณสำหรับความอดทน และการสอนทุกสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ เจ้าฟ้าเดินไปหาบุญพร้อมรอยยิ้ม บุญ ฉันอยากให้รางวัลเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่เจ้าสอนฉัน ฉันรู้แล้วว่าการทำงานไม่ใช่เรื่องน่ากลัว และความเหน็ดเหนื่อยก็มีค่า บุญยิ้มอ่อนโยน รางวัลที่แท้จริง คือหัวใจเจ้าที่เรียนรู้และเข้าใจค่าของการทำงาน และสวนที่เราได้ฟื้นฟูร่วมกันเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด เจ้าฟ้าฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ เขาเข้าใจว่าการทำงานหนักและความพยายามไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย หลังจากนั้น เจ้าฟ้าและบุญมักจะทำสวนร่วมกันทุกวัน เจ้าฟ้าไม่เพียงเรียนรู้เรื่องต้นไม้และผลไม้เท่านั้น ยังเรียนรู้เรื่องมิตรภาพและการแบ่งปันอีกด้วย เขาเริ่มช่วยเหลือชาวสวนคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บผลไม้ หรือช่วยซ่อมรั้ว ทำให้ชาวสวนทุกคนยิ้มและชื่นชมความตั้งใจของเด็กหนุ่ม วันหนึ่ง เจ้าฟ้าเดินไปที่ต้นมะม่วงต้นโปรด มองผลไม้สุกงอมที่เขาเก็บด้วยมือของตัวเองแล้ว เขาพูดเบาๆกับตัวเองว่า ฉันไม่เคยคิดเลยว่า การเหน็ดเหนื่อยจะสนุกขนาดนี้ และทำให้ฉันภูมิใจได้มากขนาดนี้ บุญยืนอยู่ข้างๆ และพูดว่า เจ้าฟ้า เจ้าต้องจำไว้นะ ความเหน็ดเหนื่อยและความตั้งใจ จะทำให้ทุกสิ่งที่เจ้าทำมีค่าเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสวน บ้าน หรือชีวิตของเจ้าก็ตาม เจ้าฟ้าหัวเราะและพยักหน้า เขารู้สึกเต็มไปด้วยความสุข ความภาคภูมิใจ และความเข้าใจในคุณค่าของความพยายาม ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้าฟ้าไม่เพียงเป็นผู้ดูแลสวนที่ดี แต่ยังเป็นเพื่อนแท้ของชาวสวนทุกคนในบ้าน เขาเรียนรู้ว่าการแบ่งปัน การช่วยเหลือ และการใส่ใจในสิ่งรอบตัวนั้น มีค่ามากกว่าการมีสิ่งของหรือความสบายเพียงอย่างเดียว สวนผลไม้ที่เคยเป็นเพียงสถานที่เดินเล่นสำหรับเด็กเจ้าสำราญ กลายเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ การเติบโต และมิตรภาพสำหรับเจ้าฟ้าและชาวสวนทุกคน และนี่คือจุดจบของเรื่องราว คุณหนูกับชาวสวน ที่เต็มไปด้วยความสนุก เพลิดเพลินและแง่คิดดีๆว่า ความพยายาม ความอดทน และหัวใจที่ใส่ใจทำให้ชีวิตและสิ่งรอบตัว งดงามมากกว่าที่คิด